สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และนี่คือรายการดูเพลินๆใน EP ที่ 2 ครับ ในวิดีโอนี้เรามาดูสตรีทฟู้ดอินเดียกันต่ออีก 5 ร้านเลยครับ มา
555INFINITY
เตรียมตัวเตรียมใจก่อน อันดับแรกคือเตรียมรับกับเสียงแตรที่มันจะปีนปานปีนปานปีนปานทั้งวิดีโอก่อนนะครับไม่รู้ว่าได้คือเป็นอะไรครับเขาบีบแตรกันเยอะจริงๆนะไม่เป็นไรครับตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาครับ เราดูที่ตัวอาหารที่เขาทำครับเราไม่ได้ไปฟังเสียงครับเราอย่าไปสนใจครับคิดซะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเขาแล้วกันนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับว่าสตรีทฟู้ดอีก 5 ร้านที่ผมเจอมานั้นจะมีอะไรบ้างครับไป มาในร้านแรกสุดนี้นะครับคือร้านน้ำซ่าสไตล์อินเดียครับ มาดูกันครับ ตรงนี้คือสิ่งที่ผมยังสงสัยอยู่ครับ มันคืออะไรครับ เป็นซองแบบเหมือนน้ำเลมอน หรือว่าน้ำวิตามินอะไรสักอย่างครับ ดูโอ้โหยาวเหยียดเลยครับแล้วก็เอามาเต็มครับเอามาแปะโชว์ไว้ให้ดูก่อนครับว่าฉันขายเจ้าสิ่งนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เตรียมแก้วมาทั้งหมด 5 ใบครับ วางลงพื้นครับ แล้วตรงนี้ครับคือขั้นตอนการทำน้ำแข็งของเขาครับ มือหนึ่งก็จับก้อนน้ำแข็งไว้ครับส่วนอีกมือหนึ่งก็ใช้เหมือนแบบมีดจิ้มจิ้มจิ้มเฉาะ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 ครับเรียกได้ว่าเป็นเครื่องบดน้ำแข็งภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆครับเห็นไหมจากนั้นก็ใช้มือนี่เลยครับโอ้ยสองมือเลยปุ๊บปุ๊บลงไปครับใส่น้ำแข็งในห้าแก้วครับโอ้โห ผมว่าน้ำตรงนี้น่าจะรสชาติออกมาเค็มๆอะไรประมาณนี้แน่ๆเลยครับ <laughs> จากนั้นครับนี่มีมะนาวจริงครับ ไม่ได้ว่าใช้เป็นน้ำชงบดนะครับ ใช้มะนาวจริง ๆ ครับอ้าวข้างหลังก็บีบแตรกันปีนปานปีนปานต่อไปครับ <laughs> อ่ะเขาก็หันมาโอ้โหนี่คือที่บีบมะนาวของเขา คือสีมันก็ออกค่อนข้างแบบว่าดำๆเล็กน้อยนะครับ <laughs> เอ้ยมันก็คงอร่อยของเขาอยู่แหละ อึ๊บปึ๊บ พอใส่หมดแล้วครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเกลือหรือน้ำตาลสักอย่างผมไม่ชัวร์ครับอันนี้ไม่กล้าฟันธงนะเป็นผงๆอะไรไม่รู้นะครับจากนั้นครับก็เอาไอ้เจ้าผงซองเหลืองๆที่อยู่ข้างหน้านี่นะครับตัก1ซองครับแล้วก็รู้สึกว่าจะหารกันนะจะไม่ผิดซองเดียวหารกัน5แก้วเลยนะครับมันเยอะไปซองหนึ่ง1แก้วเยอะไปครับ ใช่นี่ครับหารกัน5แก้วครับปั๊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 บนะ จากนั้นครับก็เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวน้ำซ่าคล้ายๆแบบโซดาแหละพูดง่ายๆนะแต่ขวดเขาเหมือนโค้กครับแต่ดูวิธีการเปิดดิครับนี่เอามีดแบบแงะเข้าไปในขวดนิดนึงแล้วก็กระเทาะตูดครับปุ๊บว้าวเท่ครับเท่ผมชอบตรงนี้แหละครับคือจะอร่อยหรือไม่อร่อยจะใช้มืออะไรไม่รู้ครับเปิดขวดเท่ไว้ก่อนครับโอ้โหอย่างแจ๋วครับ เฮ้ยผมต้องลองทำดูบ้างนะครับเดี๋ยวไว้ทำอีกสักคลิปไว้ดูโอ้ยนี่ดูครับดูการพ่นของเขาเฮ้ย เดี๋ยวมันพุ่งกันได้ไงครับ เฮ้ย ผมพลาดอะไรไปเนี่ยโอ้เขาปิดไว้แล้วเขย่าครับจากนั้นก็ปุ๊บมันพ่นอย่างนี้อู้ เอาตรงนะทุกขั้นตอนครับผ่านมือพ่อค้านี่ทั้งหมดครับ <laughs> เฮ้ยนี่คนรอกินก็บอกโอ้โหฉันรอมาตั้งนานแล้วมัวลีลาเล่นอยู่ได้ครับ <laughs> เฮ้ยก็ทำไงได้อะร้านของฉันมันต้องโชว์ลีลาสักหน่อยอ่ะ อ่ะกินไปซะอย่าบ่นนะปึ๊บ นะ เท่ครับ เฮ้ยต้องลองมั่งครับเอามือกดแล้วแบบเขย่าแล้วมันจะพุ่งโอ้โห ว้าว ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยต้องลองต้องลองเดี๋ยวไว้จะต้องมีวิดีโอแน่นอนครับรอดูเลยนะครับนี่ดูนี่ใส่มือลูกค้าก็ <laughs> เลอะเต็มมือหมดเลยครับ <laughs> นี่เลยครับแล้วพ่อค้าก็หน้านิ่งเช่นเคยครับทุกวิดีโอเลยครับพ่อค้าหน้านิ่งมาก ทำเป็นเล่นไปดูเหมือนจะแบบใช้มือใช้อะไรแต่ออกมาน่ากินใช้ได้เลยนะ มาเราไปต่ออย่าให้เสียเวลาเลยนะครับในวิดีโอที่2นี้นะครับจะเป็นร้านอาหารที่เกี่ยวกับการชุบแป้งทอดครับเป็นยังไงมาดูกันครับนี่นะครับขั้นแรกทำแป้งก่อนครับเอาแป้งโรยลงน้ำครับแล้วก็เป็นผงเหลืองๆที่ผมไม่ชัวร์ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นแบบแป้งของเขาแหละนี่ครับคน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 ครับนี่คือก็ใช้มือคนเลยเทน้ำลงไปล้างมือไปด้วยแล้วก็ใส่แป้งไปด้วย <laughs> งั้นนะครับมะเขือม่วงครับนี่คือเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเอามะเขือม่วงมาจุ่มครับจุ่มลงไปในน้ำเมื่อกี้แล้วก็หย่อนลงไปเลยเห็นไหมเป็นการชุบแป้งทอดนั่นเองนะอันนี้ก็ไม่ได้อะไรนะก็พื้นฐานเหมือนบ้านเราแหละที่แบบลูกชิ้นทอดหรืออะไรทอดอย่างนี้นะครับส่วนนี้มะเขือเทศ ชุบแป้งทอดเฮ้ยจริงเหรอ เอาแล้วข้างในมันแบบไม่เป็นน้ำเหรอเวลากัดออกมาอย่างเงี้ยเฮ้ยน่าสนใจน่าลองกินดูนะครับอ่ะก็เหมือนเดิมครับใช้มือ <laughs> ตัวนี้ไม่เป็นไรมันโดนกระทะลงความร้อนไปเดี๋ยวเชื้อโรคตายหมดอยู่ดีนะครับ มืออย่าลงก็พอนะเดี๋ยวมันกลายเป็นมือชุบแป้งทอดนะครับ <laughs> อ่ะเขาก็จุ่มจุ่มจุ่มใส่ให้เต็มกระทะนะครับว้าว ทำไปเล่นไป พองน่ากินมากเลยครับโอ้ มีความลับที่ส่วนผสมแป้งนั้นหรือเปล่าครับพองน่ากินมากๆเลยนะครับนี่เฮ้ยลูกกลมสวยเลยมะเขือเทศอ่ะเอ้ยชอบจัง ทั้งมะเขือเทศและมะเขือม่วงเลยครับว้าวเสร็จแล้วก็ออกไปสะเด็ดน้ำมันไว้สักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะอ้วนนะครับ รักสุขภาพเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ดีนะที่เอาขึ้นจากน้ำมันเขาไม่ใช้มือจ้วงขึ้นมานะครับ <laughs> อ่ะจากนั้นเขาก็เอาไปพักไว้ก่อนครับโชว์หน้าร้านครับพอมีลูกค้ามาสั่งปุ๊บใช่ไหมครับนี่เขาก็หยิบมา1อันครับสั่งอะไรก็หยิบอันนั้นมาหยิบผ่ากลางครับโอ้ สวยครับทำเป็นเหมือนแซนด์วิชใช่ไหมอันนี้ก็เป็นผงน่าจะเป็นผงปาปริก้านะครับสีแดงๆนะหรือไม่ก็พริก2อย่างครับจากนี้น้ำอะไรน้ำอะไรสีใสๆ <laughs> แล้วก็หั่นอีกทีครับหั่นเป็นแนวนอนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วยังไงทำอะไรต่อครับ ก็ใส่จานนะครับแล้วก็อะไรอีกอันนี้ น่าจะเป็นมายองเนสคิดว่านะน่าจะเป็นมายองเนสเหมือนแซนด์วิชไงแซนด์วิชนะครับก็ส่วนผสมต่างๆครับพวกต้นหอมพวก ชีสพวกหลายๆอย่างที่กองอยู่ที่พื้นนะครับอาจจะไม่รู้ทั้งหมดครับต้องขออภัยด้วยนะจากนั้นก็โรยเจ้าผงปาปริก้านี้ต่อครับแล้วคงมีเกลือหรืออะไรแล้วก็น้ำนี้อาจจะเป็นน้ำมะนาวหรืออย่างนี้นะเดานะเพราะว่ามันนี่เหมือนแบบเป็นยำเห็นไหมเฮ้ยโอ้โห อ๋อคือแบบคือเขาก็ใช้มือเหมือนเดิม คือเราอย่ามองว่าใช้มือครับออกมามันดูน่ากินนะครับเนี่ยใส่ต้นหอมใส่ผักชีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถั่วโรยถั่วอีกทีนึง นี่เฮ้ย น่ากินพี่รีบตัดไปไหนแล้วผมยังไม่ได้เห็นเต็มๆเลยอ่ะจากนั้นก็ตัดเป็นการเป็นมะเขือเทศครับสำหรับมะเขือเทศอันนี้ไม่ได้โรยแบบเมื่อกี้ครับเอาเข้าไปคลุกเลยคลุกในหม้อของเขาเลยนะครับ ข้างบนนี่มันอะไรผงชีสหรือว่าข้าวคั่วข้าวซอยอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้เนี่ยแน่นอนครับผงปาปริก้าครับอันนั้นขาวๆเกลือหรือผงชูรสครับ <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องเทศของญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ญี่ปุ่นนี่อินเดีย แล้วก็ใส่น้ำเมื่อกี้ครับจากนั้นก็ใส่ถั่วครับอันนี้ก็คลุกเลยกึกกึกกึกเหมือนข้าวพองนะเมื่อกี้ขาวๆพอง เฮ้ยเอ้านี่เป็นก้อนโอ้ เป็นก้อนเหมือนห่อหมกอะไรอย่างงี้ครับจากนั้นก็โรยทุกอย่างลงไปอีกทีหนึ่งครับเอ้ยโอ้ตอนแรกทำดูเหมือนจะแบบแย่ๆนะใช้มือครับแต่พอออกมาแบบมันน่ากินอ่ะเฮ้ยเฮ้ยบ้านะทำไมมันถึงน่ากินขนาดนี้ครับอุ้ยเพลินมากเลยครับเฟี้ยวส่วนตัวชอบนะครับเมนูนี้ถ้าไปอินเดียต้องไปหากินให้ได้อ่ะไปกันต่อครับร้านต่อไปครับผมขอตั้งชื่อให้ว่าน้ำสกัดร้อยลีลาสไตล์อินเดียครับว้าแน่นอนครับร้อยลีลาต้องแบบว่าลีลาเยอะแน่นอนครับมันจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับมาอันดับแรกเราต้องล้างแก้วให้สะอาดก่อนครับโดยใช้มือเราเนี่ยล้าง <laughs> จากนั้นใส่ไซรัปครับน้ำตาลครับเหมือนน้ำหวานนะพูดง่ายๆนะครับน้ำเชื่อมแล้วนี่เฮ้ยเขาสะอาดมากนะเขาล้างทุกสิ่งทุกอย่างเลยเห็นไหมล้างทับทิมล้างมีดล้างอะไรครับจากนั้นเขาก็ปอกครับเห็นไหมอันนี้คือทับทิมนะครับน้ำทับทิมนี่ครับการเครื่องสกัดของเขาครับโอ้โหคือดูเครื่องสกัดก็ค่อนข้างออกแนวแบบว่าสนิมเล็กน้อยครับเล็กน้อยมากไม่เป็นไรครับ <laughs> นี่ครับก็สกัดลงไปในน้ำที่เราใส่ไซรัปไปเมื่อกี้นะครับเห็นไหมจากนั้นก็ใส่พริกเหรอเหมือนพริกเขียวอะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นครับก็เป็นน้ำมะนาวครับเขาเขียนบอกข้างล่างครับอันนี้ผมไม่รู้หมด <laughs> ใส่เลมอนจุ้ยครับบีบปุ๊บปั๊บปุ๊บเฮ้ยอันนี้ที่บีบมะนาวค่อยดีกว่าเมื่อกี้หน่อย <laughs> อันนี้ก็เป็นเกลือครับเหยาะนิดเดียวพอครับเยี่ยวจะเค็มครับแค่พวกมือพวกพี่ก็เค็มพออยู่แล้ว <laughs> คำ เห็นไหมครับก็เป็นน้ำแข็งครับเห็นไหมผมบอกแล้วครับกำมือนี่แหละครับลงน้ำแข็งลงไปนะครับบอกว่าเฮ้ยน้ำแข็งของฉันสะอาดนะนี่เรามีเครื่องผลิตน้ำแข็งนะจ๊ะไม่ได้เหมือนเมืองไทยนะที่ว่าเอาไถกับพื้นมาอย่างนี้ <laughs> ก็คิดซะว่าสะอาดกว่าแล้วกันนะครับนี่ครับจากนั้นเขาก็เอาเป็นแก้วสแตนเลสครับครอบแล้วก็เคาะๆอย่างนี้ครับจากนั้นครับผมอยากให้เพื่อนโฟกัสที่ความแข็งแรงของแก้วครับดูนะครับโอ้นี่เห็นไหมที่บอกร้อยนี่แล้วครับปุ้ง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 อุ้ยแก้วไม่แตกก็ปุ้งปุ้งโอ้ เนี่ยร้อยลีลาไหมเห็นไหมมีโยนไปโยนมานะครับเมื่อกี้คนแรกทำใช่ไหมครับนี่โยนมาคนที่สองครับนี่โยนไปครับแล้วก็โยนไปอีกคนนึงครับโอ้หลายมือเลยครับคนนี้ก็ช่วยกันเช็คต่อครับช่วยเช็คนี่ควงด้วยว้าวเท่จริงครับพี่โอ้ยมีมาข้างหลังด้วยครับสองรอบครับโหไม่ธรรมดาโอ้ยสามรอบครับแล้วก็โยนกับอุ้ยเกือบรับไม่ได้ครับใจหายแวบเลยแล้วก็โยนกันไปที่คนแรกใหม่ครับหัวเราะกบเกินเลยครับเกือบหลุดมือแล้ว <laughs> เอาบ้างครับขอทำบ้างแต่ฉันไม่ค่อยเก่งทีเดียวพอนะครับเสร็จเรียบร้อยครับจากนั้นก็เคาะออกมาครับดูน้ำที่ออกมาครับก็จะเป็นน้ำแบบฟองฟอดเลยครับแหมสุดยอด เป็นไงล่ะร้อยลีลาอย่างที่บอกไหมครับ ไปลุยกันต่อครับ ร้านต่อไปนี้ต้องบอกว่าเป็น fusion food ครับ เป็นอินเดียผสมกับไทยครับ เพราะที่ผมจะให้ดูนี่คือส้มตำอินเดียครับ ไปดูกันครับ นี่ดูครกของเขาครับ เฮ้ยโอ้โห เขาใช้ช้อนหั่นเหรอครับ ขอใหม่อีกรอบครับเมื่อกี้ใช้ช้อนในการหั่นครับ มันคืออะไรครับโอ้โหแล้วก็ใส่เครื่องอะไรต่างๆนานาซึ่งตรงเนี้ยผมดูไม่ออกเลยครับ ดูออกว่าเป็นพริกอย่างเดียวครับ แล้วก็เป็นผักเป็นเหมือนแบบกล้วยดิบ อันแรกนี่เป็นกล้วยดิบแน่เลยเห็นมีเศษกล้วยอยู่ข้างล่างครับ แล้วก็เป็นผลลูกอะไรโหผักอะไรเต็มไปหมดเลยครับ ผักชีอินเดียอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เลยเป็นผงปรุงรสของเขานะครับ อาจจะเป็นพวกเกลือหรือพวกผงชูรสเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยแต่แล้วก็ตำอย่างรุนแรงครับ กระจายเต็มหมดเลยครับโอ้หลุดออกไปอีกแล้วครับ โอ้หลุดออกหมดเลยหลุดเหลืออะไรเนี่ย อันนี้ครับ ปลาร้าครับ ปลาร้าอินเดียเดาเอานะครับ อันนี้น้ำเหลืองๆไม่รู้เลยครับอ่ะแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับจบนี่ใส่เป็นแบบ <laughs> ถุงพลาสติกเล็ก ๆ ครับ เห็นไหมแล้วก็มีโรยผงนิดหน่อยครับ นี่จ่ายตังค์เลยเห็นไหมเฮ้ยขายเล็กๆมากเลย ทำไมพี่จบเร็วจังครับ ผมยัง พูดไม่ทันเลยครับเฮ้ยคือคลิปมันสั้นนะเขาถ่ายมาแค่นี้นะครับ ใช้ได้นะส้มตำอินเดียน่าลองกินเหมือนกันนะครับเนี่ยว้าวอ่ะเราดูไปหลายอย่างนะครับ ผมว่าเรา back to basic ดีกว่านะครับ กลับมาที่พื้นฐานอาหารง่ายๆเลยนะครับ เป็นไข่ดาวครับ แต่เป็นไข่ดาวสไตล์อินเดียครับ มาเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ก็เป็นน้ำมันครับ น้ำมันหรือเนย น้ำมันแหละน้ำมันเอาน้ำมันใส่รอบๆกระทะนะครับ ให้ไม่ต้องเยอะมากครับ จากนั้นก็ตอกไข่ลงไปครับ น่าจะเป็นไข่เป็ดนะครับ สีขาวๆอย่างนี้1ฟองไปแล้ว2ฟองไปแล้ว3ฟองแล้วครับ กี่ฟองกี่ฟองเอาอีกเอา4ฟองครับอ๋อแล้วก็เอา5ฟองเฮ้ยแล้วก็เรียงมาแบบเป็นสวยงามได้เลยครับ เอาแล้วอีก6ฟองครับฮู้ ไข่ดาว6สหายครับอันนี้ ว้าว ผมไม่เคยคิดที่จะทำแบบนี้เลยนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ไข่ดาว6สหายครับ แบบว่าก้อนเดียวอาจจะมีไข่แดง6ก้อนเลยใช่ไหม6ลูกเลยอ๋อ ทีนี้ก็ทำปกติเหมือนไข่ดาวทั่วไปต้องระวังให้ดีอย่าให้ไข่แดงแตกนะครับ ถ้าไข่แดงแตกปุ๊บมันกลายเป็นไข่คนไข่เจียวอะไรทันทีครับ มันจะไม่ใช่ไข่ดาวนะครับ เขาค่อยๆตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆนะครับ นี่โอ้ เอาจริงนะถ้าให้ผมทำนะ แค่ทอดไข่ดาวฟองเดียวยังจะไม่รอดเลยครับ นี่เขาล่อ6นาทีเดียวเลยนะโอ้โห อยากเห็นผลสำเร็จแล้วครับพ่อค้าก็ขมักเขม้นครับก้มหน้าก้มตาทำไม่ค่อยสนใจกล้องนะครับเนี่ย พ่อค้าอินเดียนี่เป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับไม่ค่อยสนใจครับอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายไปอยากทำอะไรก็ทำไปฉันก็จะขายของฉันอยู่อย่างเงี้ยแหละตอนนี้ก็คือรอครับรอให้ไข่ดาวสุกนะครับก็เป็นธรรมดาพื้นฐานเอาน้ำมันสาดขึ้นไปด้วยข้างบนจะได้กรอบๆบ้างนะครับ รอดูครับรอดูโอ๊ยตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นพี่ทำไปเร็วหน่อยครับผมอยากเห็นครับพี่เอ้ยปั๊บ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 ผมไม่กล้าข้ามหรือว่าเร่ง speed ครับเผื่อว่าจะเจอมีวิธีการทำอะไรที่เราอาจจะพลาดไปใช่ไหมบางทีระหว่างก่อนสุกเขาอาจจะแอบใส่อะไรลงไปอย่างเงี้ยผมไม่ข้ามครับยิงยาวไปเลยครับดูกันไล่ยาวๆไปเลยนะครับเฮ้ยจุดนั้นไหม้แล้วหรือเปล่าเนี่ย นี่ไหมครับตอนนี้เขาก็มาเตรียมอะไรอ่ะ เป็นเหมือนจานนะเหมือนแบบเป็นไอ้ต้นใบไม้หรือว่าอะไรที่เอาไว้รองจานอย่างนั้นนะใช่ไหมอ่ะเดาว่าน่าจะใช่นะครับแบบว่าแต่งจานให้สวยงามอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไปทำตรงนู้นอยู่ครับเพราะตรงนี้ไข่ดาวเราก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ให้สุกก่อนนะใช่ครับเขาเตรียมเป็นจานครับคล้ายๆว่าเก็บ ใบหูกวาง <laughs> เป็นใบไม้แห้งๆประมาณนั้นมานะครับ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเฮ้ย แล้วทั้งหมดเขาก็ใส่ไปนั่นเลยครับอ๋อคือเขาไม่ใช้จานไม่ใช้โฟมมันใช่ไหมครับก็ดีนะลดโลกร้อนนะครับนี่ตอนนี้ครับเครื่องปรุงครับมาแล้วครับได้เป็นผงปาปริก้าเลยครับแล้วก็เป็นเกลือไหมอันนี้ไม่ชัวร์นะครับผมไม่ชัวร์นะครับแล้วก็เป็นเครื่องปรุงอีกสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นผงชูรสหรืออะไรก็ได้หรือน้ำตาลอะไรก็ได้นะครับจากนั้นก็โรยผักลงไปครับแล้วก็ดูครับต่อไปเป็น ภาพว่าค่อนข้างมัวนะครับก็ดูไม่ค่อยออกเหมือนกันครับว่าคืออะไรนะครับปั๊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 บแล้วก็โรยต่อไปอันนี้เป็นเบลอมากมัวมากครับ <laughs> คุณภาพภาพค่อนข้างต่ำเป็นเหมือนผงเขียวๆนะครับจากนั้นก็วางแปะข้างบนไปด้วยอะไรอ่ะอ๋อช้อน <laughs> เป็นแบบเหมือนช้อนไอติมอย่างเงี้ยให้เราตักกินนะครับเฮ้ยทำไมทำมาเหมือนไข่ระเบิดครับโอ้เป็นพวกผักชีฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยครับอุ้ยน่ากินนะครับคือถ้าเรามองมันผ่านอ่ะเหมือนไข่ระเบิดบ้านเรานั่นแหละครับแต่ว่าไม่ได้มีพวกหมูสับปูอัดกุนเชียงอะไรพวกนี้ครับเป็นไข่ล้วนๆและก็เป็นเครื่องปรุงด้านบนนะครับซึ่งดูมาทั้งหมด10วิดีโอตั้งแต่ EP แรกนะครับต้องบอกเลยว่าอินเดียเนี่ยเด่นเรื่องเครื่องปรุงมากๆนะครับ สำหรับรายการดูเพลินๆใน EP ที่ 2 นี้ก็ผ่านไปอีก 5 วิดีโอนะครับสำหรับสตรีทฟู้ดอินเดียนะครับเป็นยังไงครับเพื่อนๆดูแล้วเริ่มหลงรักอาหารอินเดียหรือยังครับส่วนตัวผมทุกวันเนี่ยคือเหมือนถ้าไม่ได้ดูแล้วมันนอนไม่หลับอ่ะเราอยากดูวิธีการทำที่แบบมันแปลกหรือว่าบางทีก็ใช้มือแต่แรกๆก็ดูแบบอีแยะนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าแบบเป็นธรรมดาแล้วเรารู้สึกชินแล้วว่าแบบมันก็ต้องใช้มืออ่ะมันจะได้แบบนัวกว่าอะไรอย่างนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าถ้ามีโอกาสได้ไปอินเดียจริงๆนะต้องไปลองให้หมดทุกร้านเลยครับพวกสตรีทฟู้ดเนี่ยจะเป็นของคาวของหวานจะเป็นน้ำผลไม้น้ำปั่นอะไรทุกอย่างจะลองให้หมดเลยครับแล้วค่อยกลับมาท้องเสียทีเดียวที่บ้านครับ <laughs> ท้องเสียเพราะว่าเป็นของที่เราไม่เคยกินนะครับร่างกายไม่รู้ก็เลยท้องเสียนะไม่ใช่ว่าสกปรกหรืออะไรนะครับ <laughs> รายการดูเพลินใน EP ที่ 2 วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับรอติดตามดูครับแน่นอนครับอาหารอินเดียยังมีอยู่อีกเยอะครับหรือเพื่อนๆอยากดูวิดีโอเกี่ยวกับอะไรครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอามาให้ดูก็ได้นะครับเผื่อเพื่อนแบบเอ้ยเบื่ออาหารอินเดียแล้วพี่ช่วยรวบรวมแบบเรื่องแปลกประหลาดเหนือธรรมชาติอะไรเงี้ยบอกมาเลยครับขอเข้ามาในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจัดให้ดูอย่างแน่นอนครับแต่ช่วงนี้ผมอินกับอาหารอินเดียอยู่ก็ดูกันไปก่อนแล้วกันนะครับบอกเลยว่ามันมีความเพลิดเพลินและมีอะไรที่แปลกตาแบบเยอะแยะมากมายครับอาหารอินเดียนะครับรอติดตามดู EP หน้านะครับกับดูเพลินๆครับวันนี้ก็ทำท่าหิวแล้วครับไปหาข้าวกินมั่งดีกว่าดูอาหารอินเดียทีไรนี่น้ำย่อยวิ่งตลอดเลยนะครับไปแล้วนะครับอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเจอกัน EP หน้าครับนะครับสวัสดีครับโอ้ยหิวเลยอ่ะ